สวัสดีพี่น้องป้องปาย
<laughs> มี FC มาเล่นน้ำจ้ะพี่น้อง
สวัสดีครับสวัสดี
เพิ่น จ้ะ
สวัสดีแม่ต้อยโอ้บ่ได้มาขอโดนเนาะ
จ้ะ เออ แม่โต
อัน ว่าสิมาขอบักฮุงแม่ต้อยได้นี่ไปตำ
เออ
ได้บ่
ได้จ้ะ
ขึ้นได้บ่นี่
ได้
เนาะ
<laughs>
อัน กกนี่มันอ่อนนี่สามกกนี่
อ่อนทุกกกแต่ว่ามันหน่วยหน่อยเด้
บ่ บ่
หาเลือกเอาต้นหน่วยใหญ่ๆไปหายางเบิ่งก่อน
เอาหน่วยได้นี่ อันนี้คือกัน
หน่วยใดก็ได้
บ่
FC ข่อยผู้รอรอเด้อพี่น้อง
หมอลำหมอลำ
หมอลำพระเอกหมอลำได้นี่
หมอลำทำรัก
เออ มาแต่บ้านได้จ้ะเว้าให้พี่น้องเขาฟังแหน่
บ้านเกิดเมืองนอนเนาะกับบ้านนาแกตำบลโนนสมบูรณ์อำเภอเดชอุดมจังหวัดอุบลราชธานี
เออ จ้ะ
อยู่อำเภอเดชพุ่นล่ะอันนี้อยู่น้ำยืนเนาะคนละแต่ว่ากลับมาแวะมาไปหามาแวะเพิ่นนี่ล่ะไปประจำพี่ต้อยบักนาวหยังนี่เหรอ
เออ บักนาวพันทูนเก้าเก็บเอาไปใส่ตำบักหุ่งนำเด้อ
เอาไหม บ่แม่นแป้นพิจิตรแม่นบ่
บ่บ่บ่
บ่เขาว่าบักนาวแบบนี้ได้มันหน่วยใหญ่นี่เขาว่า
หน่วยใหญ่แล้วก็ไหลเมล็ด
บ่
แม่น
มื้อนี้สิขอบักเขือคืนมันนำเด้อ
เก็บเอา
จัก 4-5หน่วยเด้อ
ไปตำบักหุ่งนำเขามานี่มีแต่ของกินเด้
บ่
บ่ถุงมานำเนาะใส่ขอดเสือเลยติล่ะ
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
<laughs>
ได้ บักเขือคืนบักเขือหยังนี่เขาว่า
บักเขือเปาะเขือเปาะ
บักเขือเปราะเอาไป
เออบักเขือคืนอยู่ทั้งพุ่น
บ่
เขือคืนก็มีแต่ว่ากรอบดี
บ่ อย่าว่าระดับละลวงเด้อสวนนี่เด้อทำสวนเจ้าของพุ่นเด้อนี่
ทำสวนเจ้าของ
เก็บ
เนาะไป
ใส่พกผ้าเนี่ย
เก็บใส่ฟกผาเลย เออนั่นล่ะกระเป๋า ผู้ไข่ผู้ไข่เด้อพี่น้องคน
เสือมากินอำเภอเดชพุ่นล่ะ
เออ เออ
พูดเอาเบิดเบิ่งอิหยังอะ
เดี๋ยว สิไปพาพี่น้องเขาไปยามเพิ่นคืนอยู่มายามใดก็มาแวะแต่เอื่อย
บ่อ่ะ
ต่อยเอาถือดังเจ้าของเด้อล่ะ
เอาหน่วยใดล่ะ อันคือดังเจ้าของนี่ย่านได้อันไปห้องหมอมาอยู่ดอกเพราะว่าเสริมมาใหม่ๆนี่
เออ
เอาหน่วยนี่เนาะ
หน่วยนั่นก็ได้
บ่แพงอยู่บ่นี่
บ่แพงบ่แพง
บ่ถ้าแพงสิบ่เอา
บ่แพงจักหน่วย <laughs> โอ้ยมันสิถือกหัวเจ้าของ
เพิ่นว่า
<laughs>
วิธีตอนบักฮุ่งนี่
เออ
อันจะเสียมันถึงหลายหน่วยมันถึงหน่วยเดียวเพิ่นว่า
เอาลงเบิดพ่วงโลดแน่ เอา
เออ
<laughs> นี่ล่ะแนวฝาก FC พี่น้องเอ้ยไผมาแวะข่อยก็มีตั้งแต่แนวนี่ล่ะให้กินเท่านั้นล่ะ
หน่วยบักใหญ่นึงนี่สิกินเบิดบ่นี่
เออหน่วยบักใหญ่
น่ะ
เดี๋ยวมื้อรุ่นสิให้เพิ่นมาโซ่ลีลาการตำบักหุ่งให้พี่น้องเฮาเบิ่ง
พ่อค้าตำบักหุ่งเก่าได้นี่
ว่าหันนี้เปิดร้านเนาะ
เปิดร้านนะคะนี่ บ่มีเวลาเดี๋ยวมาแวะ
เออ
อันบักหุ่งหยังนี่เขาเอิ้นว่าบักหุ่งหยัง แม่นอันนั้นบ่ดำเนินบ่นี่ ดำเนินไหนนี่
จักพันอีหยังดอกจักแขกนวลดำเนินบ
บ่แม่นบักหุ่งบ้านบ่อ๋อแขก่
ซื้อต้นเพิ่นมาปลูกมันกลายพันธุ์นะเพราะว่าเฮาบ่ได้ใส่ปุ๋ยเคมี
บ่ อันเขาว่าจังซี่ตัวห้ามกินดิบเขาว่า
บ่
บักหุ่งนี่เขาว่าต้องไปอัน เอาไปต้มก่อนแล้วก็จะมาผาน
โอ้ย
ว่าเล่นว่าเล่นว่าเล่นพี่น้องว่าเล่น
เออ คือบ่เอาบักนาว
ใส่บักนาวอยู่ไส
นี่เด้หน่วยใหญ่จับบังหันนะ
บ่
เออ
อันขอในเด้อบักนาวเด้อ
เอา ปลอดสารทั้งเบิดนั่นล่ะ
นี่บ่ มันบ่ทันแก่เด้อพี่ต้อย
แกหอมดีเด้ เดี๋ยวสิติดใจ
บ่
เออ
อ๋อ ใส่อัน
หมอลำบางหันเพิ่นเปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาสเนาะ ช่วงบ่มีงานบางหันพี่น้องเอ้ยเพิ่นเปิดร้านตำบักหุ่งขายดีขนาดบ่
ขายดีขายดีขายดีครับ
ขายดีจนบ่ได้มาหาเอื้อย
อือ
เอื้อยก็บ่ได้ไปซีมนำเลย เดี๋ยวมีโอกาสจังสิให้เพิ่นมาตำสู่กิน
อืม
ว่างๆเด้อ
โอเค ขอบคุณหลายๆเด้อพี่ต้อยเด้อสำหรับอันบักฮุงกับบักเครือคืนกับบักนาว
มาตำ จ้าจ้า จ้าใส่ถุงเอา
เออ เส้นไก่ก่อนได้อนี่เส้นไว้
เส้นไว้
เออปีหน้าจะสิมาจ่าย
จ้า
โอเค
จ้า
ขอบคุณครับ
จ้า
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
จ้า ผลรถเพิ่นพี่น้อง คลิปนี้ก็สั้นๆจ้ะ FC มายามก็มีของฝากเล็กๆน้อยๆไป ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมจ้ะไผมาหาข่อยได้เข้ากล้องเบิดพี่น้อง <laughs> คลิปหน้าพอกันไหมจ้า สวัสดีจ้า